มาสวัสดีจ้าพี่น้อง มาเมืองมื้อนี้น้องบี ปิ้งไก่เอามีดแม่แม่นั่นล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเอานั่นนั่น เฮ็ดจั่งใดล่ะ
เนี่ยมันคือปวดหัว
เออเออเออเฮียเฮีย หั่นมันสิบ่สุกกันนะ
เนี่ยของหวานบนโลก
ของหวานอยู่ในถ้วยยังบ่ ย้านมันบ่สุก หน้าบ้านเพิ่นสิพายายไปหาหมออีกพี่น้อง ปวดกลางคืน หมดฤทธิ์ยาปวดหมดฤทธิ์ยาปวด เดี๋ยวปิ้งไก่ก่อน บังหม้องนี้มันสิบ่สุก มาจับหีบไปให้แม่ได้ไหม จับมันสิตก จับเด้อ
ขึ้นเหนียว
อืม บังมัน จับไปอีกโอ้ยเตะขี้ดินใส่แม่มาละ
เหนียวเนี่ย
เออปล่อยเลย ไก่บ้าน ปิ้งหมดตัว มันสิสุกยาก เห็นบ่ เหลืองงามงาม ปิ้งไก่บ้านปิ้งไก่บ้านพี่น้อง
เอียง
ตับกับไตมัน จับไหมลูกจับไหม สิหั่นได้ปะ แข้งให้มันสุกเสมอกัน ไปฉีดยาไปเบิ่งอีกซะก่อน ว่าสิเป็นจั่งใดแหน่ ร้อน ปิ้งไก่หอมหอมพี่น้องกินกับข้าวเหนียว เบิ่งยากแต่ละมื้อ บางมื้อก็ดี บางมื้อก็เก็บ เฮ็ดหยังล่ะจ่อย โอ๊ย
แม่อย่าถามนะบ่ทันได้อาบน้ำ
นั่งฟัน ทันได้อาบน้ำ คือบ่ไปอาบน้ำ
บ่ไม่ขี้คร้านเฮ็ด
จักหน่อยแม่สิไปเบิ่งควายเดะจักหน่อย น้ากับแม่เลาไปนำพี่น้อง น้องบีบ่ได้ไป เดี๋ยวจะออกไปเบิ่งควายอยู่นา ย่างไก่บ้านเหลืองเหลือง มันสิเอาทางนี้ลงได้จั่งใดวะ เอ้อเอ้อร้อนไหม ถืออันนี้ให้แม่แหน่ เอ้อเอ้อ ร้อน แข้งขางมันลงก่อน เดี๋ยวฟังนี่แหม เฮ็ดจั่งใดวะ บีเอาฝั่งนี้ลงมันแข้งฝั่งนี้บ่ได้ ไก่บ้านตัวหนึ่ง อันนี้ใส่แต่เกลือเด้อพี่น้องผงชูรสก็บ่ได้ใส่ ย่างใส่แต่เกลือ ย่างใส่เกลืออย่างเดียวเลย อืมเหลืองดีคัก เราสิซั่นทางนี้ลง เออเอาอันไปอันปั้นแหน่ปีกไก่อยู่หน้ารถ ไปไหมลูก แม่เอามาไว้หน้ารถแม่ลืมเลยแต่มื้อเช้า ย่างไก่บ้านหอมๆ ใส่เกลือ ไว้ให้ยายเลาอยากกิน ก็ลองเบิ่ง เพราะว่าเพิ่นบอกว่าบ่อยากให้กินสัตว์ปีกดอกพี่น้อง แต่ว่าเลาอยากเนาะ ก็เที่ยเลาแซ่บ เที่ยเลาแซ่บ นี่ไปน้องบีกะขอย่างก่อนพี่น้องมันย่างยากส่วนมันสิแห้งส่วนสิสุกเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำเนาะคลิปนี้และคลิปที่ผ่านมาวันนี้ลำลาไปก่อนกราบสวัสดีจ้า